การเลี้ยงกุ้งกุลาดำ การเลือกสถานที่ 1. คุณภาพดินโดยบ่อกุ้งกุลาดำที่ดี ควรจะเป็นดินทราย และมีสภาพความเป็นกรดด่างอยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 มีคุณสมบัติกักเก็บน้ำได้ดีและคันดินไม่พังทลายง่าย 2. คุณภาพแหล่งน้ำที่ใช้ในการเลี้ยง ควรมีคุณภาพดี ปราศจากสารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรม 3. แหล่งพันธุ์กุ้งพื้นที่เลี้ยง ควรอยู่ใกล้หรือไม่ห่างจากแหล่งพันธุ์กุ้งกุลาดำ ทำให้สะดวกในการจัดหาลูกพันธุ์ และการลำเลียงขนส่ง ซึ่งจะส่งผลดีต่อสภาพลูกกุ้งด้วย 4. สาธารณูปโภคหรือสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างที่จำเป็นอย่างมากต่อการเลี้ยง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี เช่น ถนน ไฟฟ้า เพื่อสะดวกในการขนส่งอาหารผลผลิต การเตรียมอาหาร หรือการเพิ่มออกซิเจนในบ่อเลี้ยงโดยเครื่องตีน้ำ การคัดเลือกพันธุ์ ควรพิจารณาจากสภาพลูกกุ้ง ลูกกุ้งที่แข็งแรงควรมีลักษณะดังนี้ ลำตัวโปร่งใส ว่ายทวนกระแสน้ำ ลักษณะภายนอกต้องปกติสมบูรณ์ การถ่ายเปลี่ยนน้ำ การถ่ายเปลี่ยนน้ำ เป็นการชะล้างธาตุอาหาร แพลงก์ตอน พืช ออกจากบ่อ ช่วยกำจัดสารพิษที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต เช่น แอมโมเนีย และยังช่วยปรับระดับความเค็มและอุณหภูมิไม่ให้สูงมากเกินไป การระบายน้ำทิ้ง ควรระบายน้ำในส่วนที่ใกล้พื้นบ่อ และประตูระบายน้ำควรอยู่ตรงข้ามกับประตูน้ำเข้า อัตราการเปลี่ยนน้ำประมาณ 10-20% ของปริมาณน้ำในบ่อต่อวัน ถ้ามีฝนตกมากต้องระบายน้ำชั้นบนออก และเมื่อเลี้ยงกุ้งไปแล้ว 2 เดือน ควรเปลี่ยนอวนกรองน้ำที่ประตูระบายน้ำออกให้มีตาที่โตขึ้นเพื่อระบายน้ำได้สะดวก การรักษาและฟื้นฟูบ่อเลี้ยง สารอินทรีย์ต่างๆ เช่น เศษอาหารที่เหลือ ขี้กุ้ง ขี้แดด ตลอดจนซากสิ่งมีชีวิตต่างๆในบ่อเลี้ยงกุ้ง จะตกทับถมส่งก้นบ่อ ดังนั้นก่อนที่น้ำในบ่อจะเน่าเสีย มักพบว่าพื้นบ่อมักเน่าเสียก่อนเสมอ ซึ่งกุ้งเป็นสัตว์หากินตามพื้น เมื่อสภาพพื้นบ่อเริ่มเสีย ย่อมเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กุ้งเกิดโรค ดังนั้นหลังจากปล่อยกุ้งลงบ่อแล้วประมาณ 1-2 เดือน ควรตรวจสภาพพื้นบ่ออย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 7-15 วันต่อครั้ง เมื่อพบว่าของเสียต่างๆ ถูกกระแสน้ำพัดพาไปรวมที่ใด ควรกำจัดออกโดยเร็ว อาหารกุ้ง 1. อาหารธรรมชาติ หมายถึงพืชน้ำ สัตว์น้ำเล็กๆ เช่น แพลงก์ตอน สัตว์หน้าดินที่มีอยู่ในบ่อ หรือติดมากับน้ำทะเลที่ใช้ถ่ายเทน้ำเข้าสู่บ่อกุ้งที่จะเลี้ยง จะได้รับอาหารนี้ส่วนหนึ่ง เพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตในสภาพปกติ 2. อาหารสด หมายถึงอาหารที่ผู้เลี้ยงนำมาให้กุ้งในบ่อกิน โดยไม่ผ่านกระบวนการใดๆ เป็นอาหารดิบ เช่น ปลาสด หอย หมึก กากถั่ว แป้งวิตามิน และแร่ธาตุอาหารต่างๆ แล้วผ่านกระบวนการอัดเป็นเม็ดให้มีขนาดพอเหมาะกับวัยและขนาดของกุ้ง เนื่องจากอาหารเป็นต้นทุนที่สูงสุดในการเลี้ยงกุ้งแบบพัฒนา ดังนั้นผู้เลี้ยงควรให้ความสนใจในการควบคุมปริมาณอาหารเพื่อลดการสูญเสียอาหาร การให้อาหารกุ้ง 1. การให้อาหารลูกกุ้ง 2 วันแรก ควรให้อาหารลูกกุ้งวัยอ่อนพิเศษ LOS ผสมน้ำ สาดกระจายให้ทั่ว 2. เริ่มให้อาหารในอัตรา 1.5 กิโลกรัมต่อ 100,000 ตัว 3. การเพิ่มอาหาร สัปดาห์ที่ 1 เพิ่มวันละ 100 กรัมต่อกุ้ง 100,000 ตัว สัปดาห์ที่ 2 เพิ่มวันละ 200 กรัมต่อกุ้ง 100,000 ตัว สัปดาห์ที่ 3 เพิ่มวันละ 300 กรัมต่อกุ้ง 100,000 ตัว สัปดาห์ที่ 4 เพิ่มวันละ 500 กรัมต่อกุ้ง 100,000 ตัว การจับกุ้ง 1. จับกุ้งโดยใช้อวนเปลหรือถุงรองรับที่หน้าประตูบ่อกุ้ง โดยเปิดลิ้นชักด้านบน น้ำลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร ค่อยทยอยลงไป ควรแง้มลิ้นประตูชั้นบนให้น้ำไหลออกก่อนประมาณ 30 นาที 2. จับโดยใช้อวนลากไฟฟ้า โดยปล่อยกระแสไฟฟ้าไปยังโซ่ตีนอวน เมื่อลากพื้นบ่อกุ้ง กุ้งจะได้รับกระแสไฟฟ้า จึงกระโดดเข้าถุงอวนเอง 3. จับโดยใช้อวนลากกุ้งธรรมดา เหมาะสำหรับบ่อที่เป็นสี่เหลี่ยม